ประกอบอุปกรณ์สำหรับชุดทำกบยางนะครับนี่ชุดเบ็ดทำกบยางนะอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับ วัสดุที่เราต้องมีนะหนึ่งท่อหดนะครับเอาไว้รัดตะกั่วนะสองตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดเนี่ย เราจะเลือกเป็นของอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ ความพึงพอใจของเราเลยลูกหมุนก็เหมือนกันนะครับเราจะเลือกเอาเบอร์ไหนค่ายไหนก็ได้นะครับให้มันพอดีกับเวลาประกอบแล้วมันพอดีกับกบยางอันนี้คือลวดนะครับลวดนี้เอาไว้ใส่ ใบหลิวนะครับแล้วก็ใบหลิวนี่เราจะใส่ใบหลิวแบบไหนก็ได้นะครับตามที่เราซื้อมาเลยนะครับแล้วเราจะใส่แบบคู่หรือใบเดียวก็ได้นะครับแล้วก็ใส่สปิดลิงเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกหมุนเข้าไปอันนี้นักคนประกอบไว้แล้วนะนะครับเพื่อลดเวลานะครับ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายตัวถ่วงน้ำหนักนั่นก็คือตะกั่ว นะครับตะกั่วที่นักควรใช้อันนี้เป็นอ่า หนึ่งจุดสี่ มิล นะครับ อ่าทีนี้มาดูวิธีการประกอบนะครับ วิธีการประกอบเนี่ย เอาลูกหมุนใส่เข้าไปในตัวเบ็ดก่อนแบบนี้นะ อ่าลูกหมุนใส่เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไป เอา ใบหลิวนะครับที่ประกอบเข้ากับลูกหมุน ชุดหลังเสร็จแล้วนะครับมาใส่ลวด นี่เห็นไหมเกี่ยวไว้แบบนี้จากนั้น เอามาใส่ทาบกับตัวเบ็ด นะครับทาบเข้าไปเลย เสร็จแล้ว ใส่ลวดนะครับ ที่พันลวดก็พันเรียงให้มันเป็นเกลียวลงไปเลยนะ แบบนี้นะครับ พันเรียงให้มันเป็นเกลียวเลย อ่า ดันเข้ามา นิดนึง ปึ๊บ อ่า ทีนี้ ใส่ข้างหลัง อ่ะ เสร็จแล้วจากนั้น เก็บ เก็บลวด ที่ใส่ ใบหลิวนะครับ เก็บปลายมันนะเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ใบหลิวเนี่ยเพื่อไม่ให้มันหลุดได้ง่ายนะครับ พับลงไป นี่เห็นไหม ได้แล้วจากนั้นก็จัดตะกั่วให้มันสวยๆนะครับ อ่าเสร็จ จากนั้น ใส่ท่อหดลงไป นะครับนี่ ท่อหดนี้ขนาดห้ามิลนะ อ่า จากนั้นใช้ไฟแช็กครับ ใช้ไฟแช็กลน นี่ถ้าเรา ถ้าเราทำไม่เยอะนะครับ จำนวนในการทำไม่เยอะทำแค่นี้ก็ได้ละเห็นไหมเสร็จ นะครับไม่ได้ยุ่งยากจากนั้นใบหลิวของเราถ้ามันเป็นใบคู่แล้วเราอยากให้มันเป็นใบเคาะใช่ไหม นะครับใช้คีม นะครับคีบ นะครับ เทคนิคการทำใบเคาะมีหลายรูปแบบมากเราจะคีบแนวตัดแบบนี้เลยก็ได้หรือเราจะคีบแนวเฉียงแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่ของนักขวัญชอบแนวตัดแบบนี้นะ นี่คีบเลยปึ๊บบีบลงไปดัดขึ้นมา เห็นไหมได้แล้วนี่ได้ใบเคาะนะครับ อ่าเวลามัน สร้าง action ในน้ำใบใบนี้ก็จะหมุนใบนี้ก็จะหมุนไปกันเหมือนใบเคาะก็จะหมุนกันแต่จังหวะที่มันหมุนมันจะกระทบกันปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหม นี่เสร็จแล้วนะครับไม่ยากลองมาทำกันดูนะ